แล้วน้องสัมภาษณ์เสร็จน้องก็มาซาวต่อทุกคน ใดๆคือซาวคนละครึ่งเพลงค่ะ ขึ้นมาแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ย ให้รู้ระบบมันคือ PFC ก็เอา โอเค ยังไงได้หมดแหละขอให้เป็นนุกปาย คือขึ้นแค่ขึ้นไปโชว์ตัวก็ได้จ้ะ แม่แม่ไม่ว่าอะไร น่ารัก ตบมือให้อีก น่ารักอ่ะเขาน่ารักมากทุกคนสองแสบเรารอดูคืนนี้แล้วเวทีแคบด้วยนะทุกคน เวทีเล็กด้วยจ้าดูซิจะไปทางไหนกัน เวทีแคบเวทีเล็กด้วย จะวิ่งไปทางไหนสองแสบเรายิ่งดื้อดื้ออยู่ ไปซื้อ stream live ยังทันนะทุกคน หน้างานเยอะมาก stream live ก็เยอะอยู่คอนคู่เนาะอีกทีนู่นเลยนะ ทุกคน20กว่าวันเลยนะจ๊ะ ก็จะมีอีกทีคู่คือวันที่ 16ไหมเป็นงานฟรีอะค่ะของ AIS หรือยังไงเนี่ยแหละ รอดู เราน้องปายก็บินเลย รอดูเนาะว่าจะยังไง แต่วันนี้น่ารักมากไปซื้อ stream live ทุกคน
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เรื่องของ ระบบเสียงนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้เช็คเสียงที่เข้า มาทางในส่วนของดนตรีเลยนะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้ซ้อมกลองหรือว่าไม่ได้ลอง sound จริงๆเพราะช่วงที่ sound นั้น ช่วงที่สัมภาษณ์นั้นงดใช้เสียงนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ผมกำลังรอระบบเสียงอยู่ เนาะ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับ รอระบบเสียงเข้ามา ตอนนี้ผมได้ยินได้สัญญาณเสียงมาหนึ่งข้างนะครับ เดี๋ยวรออีกหนึ่งข้างนะครับ โอเค ออกจากไลฟ์เข้าใหม่ โอเคละ ปล่อยเสียง
คล้ายกันคล้ายกัน ฮะ เจ็บคอฮะ
Check one two hey.
ไปหาหน้าหาแสงมันมืด วันนี้ห้ามขอเพลงนะครับเพราะว่าสาวได้แป๊บเดียวจะไปอาบน้ำแล้ว
โอเค ถ้างั้น ซาวสักครึ่งเพลงแล้วกันครับ โอเคไหม
สาวสักครึ่งเพลงพอ
เออ
ห้ามขอเพลง ขอเพลงไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้กลับไปห้องพอดี เอาไปสาวเพลงอะไรไหม
คนอย่างฉันก็ได้เท่านี้ก็มีชีวิตที่มันห่วยแตกเลื่อนลอยแล้วแล มันคงจะเกินเยียวยาเธอจะหนีจะไปที่ไหนก็สุดแต่ใจเธอจะไปกัน ขอบคุณที่ผ่านเข้ามา แต่ไม่อยากให้เสียน้ำตาที่คงอย่างฉัน ไม่มีอะไรร้องเฉยๆ
รอบเดียวนึงที
แม่ ลองร้องสิ
ส่งมากสิเนาะ
เออนี่ไงไฟขึ้นแล้ว
เปิดได้สิได้ไหมเนาะมันจะได้รอ
โอ้โหมาเต็มเลยทีนี้มาเต็มเลย
เมื่อกี้คิด ออกว่าจะซาวเพลงอะไรวะจำไม่ได้แล้วว่าเมื่อกี้ อ่ะไปซาวอีกสักเพลง ไปซาวอีกสักเพลง
เอา
อะไรสัก
ได้เสมอละมาเลย
อ่ะจีมาจีจีสิ
แผลหักติดเชื้ออักเสบเจ็บในหัวใจอาย สูบฉีดไปเลี้ยงหัวใจมีแต่ความบอบช้ำ เกิดภาวะน้ำตาบ่หยุดไหลชีพจรหัวใจนั้นเริ่มตันสมองยังร้อนประจำ หากันอยู่ความจริงคือเจ้าทิ้งกันไปตั้งโดนแล้ว เบิดคำมาเหลือวิแววคือคำเจ้าบอกลา เหมือนโดนไฟช็อตไปทางใจเคลื่อนไหวได้แค่น้ำตาแนมเจ้าตอนเดินก้าวขาบอกลากันวันนั้น ได้แต่นอนนำลมหายใจเอ้าเศร้าซะ เศร้าซะ
เพลงอะไรเพลงอะไรครับเนี่ย
เพลงไม่ยังไม่มีใครฟังยังไม่มีใครเคยฟัง
อ๋อ
กำลังจะเอาไปทำ โอเคประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวรีบไปแต่งตัวก่อน แล้วก็มามันให้ระเบิดเลยครับคืนนี้
โอเคครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ก็ฝาก
พอละ
live stream ของพวกเราด้วยนะครับพบเจอกันในค่ำคืนนี้ครับขอบคุณครับ
เจอกันเจอกันเดี๋ยวเจอกันค่ำคืนนี้